คุณรู้ไหมว่า McLaren ถล่มรับชัยถึง 11 จาก 14 เรส นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นี่คือศึกเต็มรูปแบบที่โยนออสการ์ Piastri กับ Lando Norris ลงสนามต่อสู้เพื่อยึดแชมป์โลก มันคือการบรรจบของเลือด ความดื้อกับทักษะ นักแข่งวัยรุ่นที่แทบจะฆ่าเพื่อชัยชนะ และนี่แค่เปิดฉาก ถ้าคุณคือ Piastri คุณจะทนได้ไหมกับการถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังกลยุทธ์ของทีม หรือจะลุกขึ้นสู้ McLaren เขย่า F1 ด้วยชัยชนะ 11/14 เรส และขึ้นโพเดียม 24 ครั้งจาก 28 โอกาส ที่ใครเห็นก็ต้องสยบ แต่ทุกยิ่งใหญ่ก็มีด้านมืด บาดแผลในทีมเริ่มเปิดออก Piastri พ่นไฟออกมาแรงกว่าระเบิด เมื่อเขายืนยันว่าไม่สนเลอแคร์เลย ฉันจะแค่สู้กับนอริส จังหวะที่ทำให้ปมภายในทีมถูกฉีกออกอย่างดิบๆ ออสการ์ Piastri six wins ไม่กี่จุดพลาด นี่ไม่ใช่หุ่นไลกา มันคือผู้ล่าที่ร้อนแรงที่สุดในสนามปัจจุบัน Lando Norris ชนะ 3 สนาม ได้แก่โมนาโก สนามบ้าน และฮังการี แต่ข้อผิดพลาดแพง ชน Piastri ที่แคนาดา นี่คือการเตือนว่า ความเร็วสูงหลังสติหลุดอาจพาคุณตกขอบเหวได้ ถ้าคุณเคยล้มเหลวเพราะความมั่นใจเหยียบหน้า แล้วคุณจะกลับมายืนได้ยังไง ดาวรุ่งที่กำลังยิงแสง กาเบรียลโบโตเลโต หลังอัปเกรดจากซาวเดอร์ เขาเริ่มท้าทายอลอนโซโผล่ top 6 ในหลายสนาม และก้าวหน้าเกินวัยของเขาไปหลายปี อิแซคฮาจาและคิมมี่อันโตเนลลี่ ชื่อเล็กในวงการแต่แรงบันดาลใจไม่เล็ก ตัวอย่างของการพุ่งทะยานในโลกจักรวาลแห่งความแรง สัญญาณเตือนจากเฟอร์รารี่ลิวิสลงทีมใหม่ แต่ดูเหมือนเขาจะพังใน moment qualifying หลุด grid self-criticize โหด แม้แต่ตัวเองก็ยังต่อต้าน และหวังให้ช่วงพักซัมเมอร์หนุนให้เขามีแรงลุกใหม่ อย่าคิดว่า McLaren ที่วิ่งอยู่ข้างหน้าแค่มีแต่แสงสีทอง ความจริงแล้ว ความขัดแย้งภายในทีมรุนแรงยิ่งกว่าที่คิด ออสการ์ Piastri กับ Lando Norris คือคู่แข่งที่โหดเหี้ยมและบ้าคลั่งจนพร้อมจะฉีกหน้ากันได้ทุกเวลา เหตุการณ์ที่ Piastri บอกชัดว่า ฉันไม่สนใจเลอแคร์เลย เป็นเหมือนระเบิดลูกใหญ่ที่กำลังจะปะทุ ทีมที่ควรจะเป็นครอบครัวกลายเป็นสนามรบ ใครอยู่ข้างใคร ใครเป็นศัตรูแท้จริง แล้วถ้าคุณต้องเลือก รักหรือแค้น คุณจะเลือกอะไร ปัญหาใน Red Bull ที่ไม่พูดถึงในวงกว้าง ทีมที่เคยยึดครองโลก F1 อย่าง Red Bull กำลังเผชิญวิกฤตที่หลายคนไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ การเปลี่ยนตัวหัวหน้าอย่างคริสเตียนฮอร์เนอร์ที่พ้นตำแหน่งไป เหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่าทีมนี้กำลังสั่นคลอน Max Verstappen ยังสู้ได้แต่ด้วยรถที่ห่วยแตกเกินเยียวยา และแรงกดดันมหาศาล แล้วนี่คือจุดจบของยุคทอง Red Bull หรือแค่จุดเปลี่ยนที่จะพลิกกลับ ถ้าคุณคือแม็กซ์ คุณจะทนจนถึงเมื่อไหร่ ก่อนที่จะบอกลา ใครคือผู้เล่นที่ถูกลืมในปี 2025 โลกจะหมุนเร็ว แต่บางคนกลับถูกกลืนหายไปในวงจรความสำเร็จ ชาร์ล เลอแคลร์หรือแม้แต่ลีวิส แฮมิลตันที่ถูกพูดถึงน้อยลง นักแข่งดาวรุ่งที่ยังไม่ได้รับโอกาสเต็มที่ พวกเขาอยู่ตรงไหนในสมรภูมินี้ หรือว่าคนที่ไม่ก้าวไปข้างหน้าคือคนที่ตายไปแล้ว และถ้าโลกไม่หยุดหมุน คุณจะเป็นคนที่รับรู้หรือเป็นแค่ร่องรอยที่จางหาย F1 ไม่ใช่แค่เรื่องใครเร็วกว่าใคร แต่มันคือสงครามจิตวิทยา ความเชื่อใจ การเล่นเกมในทีม และการหลอกลวงคู่แข่ง ตัวอย่างจาก McLaren ที่แสดงให้เห็นว่าทีมต้องมีสมองนอกสนามมากกว่าสนามแข่ง หรือ Max Verstappen ที่ต้องรับมือกับแรงกดดัน ทั้งในและนอกสนาม ชัยชนะไม่ได้วัดกันแค่เส้นชัย แต่คือการยืนหยัดหลังจากที่ถูกเตะล้มลง คือความกล้าที่จะตะโกนเมื่อไม่มีใครฟัง คือความบ้าคลั่งที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองทุกวินาที ถ้าคุณเป็นนักสู้ในสนามนี้ คุณจะเลือกอะไร กลายเป็นผู้ชนะที่โลกจำ หรือผู้แพ้ที่โลกลืม